พระคุณของคุณอา ที่ให้ชีวิตผมมา ตราบชั่วชีวิตนี้ ผมจะไม่มีวันลืม คุณอาก็เป็นเหมือนพ่อเหมือนแม่ สิ่งที่อยากจะพูดก็คือ ผมยังรอเล่นละครบูของคุณอาอยู่เหมือนเดิม แต่วันนี้ก็ เป็นความรู้สึกที่ ที่รับข่าวจากเมื่อวาน จริงๆทั้งวันนะ ผมก็มีความรู้สึกแปลกๆว่า วันนี้ทำไม ใจคอมันไม่ดีอะ
อืม
ไปทำบุญที่วัดตอนเช้า ก็ ก็มีความรู้สึกว่าครึ่งวันเมื่อวานเนี่ยนะฮะวันที่สิบสามทำไมมัน ใจมันแปลกๆวิวแปลกๆนะรู้สึก
รีวิวอืม
รู้สึกนึกถึงภาพตอนที่เราเป็นนักแสดงตอนที่เรา ยังเล่นละครบู๊อยู่กับทุกวันนี้เรามาอยู่เบื้องหลังแล้วภาพมันก็วนไปวนมาอยู่เงี้ยทั้งวันแล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยวันนี้ในหัวใจเรามันเป็นนึกถึงเรื่องอะไรถึงได้วนไปถึงเรื่องเหล่านั้น
คืออะไรอืม
พอ ประมาณบ่ายกว่าๆเนี่ยก็รับรู้เรื่องราว
อ่า
ทุกอย่างมันก็เลยถูกเฉลยว่า
โอ้ สิ่งที่เราแบบนั่นมา
ครูของผมสิ้นแล้ว
อืม
เท่านั้นเองก็เป็นคำตอบให้เรารู้ว่าที่ที่ที่เรา
อืม ใจวิว
ใจวิววิววันนี้ตั้งแต่เช้าครึ่งวันเช้าเนี่ย
อืม
มันมีลางบอกเหตุอะไร
อืมค่ะ